แต่เราก็เจ็บไปแล้วแหละ จบไปแล้ว
เราไปชนเขาใช่ไหม
ใช่ เขาก็ผิด
เหรอ
จะเลี้ยวก็เลี้ยวไม่มีฟงไวไฟฟงไวเลี้ยวไม่มีอะไรเลย
อ๋อมันเลี้ยวตัดหน้า
เราก็จะไปเบรกทันได้ไงผัวมาตั้งแปดสิบ ตำรวจก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะเขาไม่มีตังค์ให้หนูเขาไปขายงัวขายควายเนี่ยเขาก็ไม่หนูเรียกเขามันไม่พอ
แต่ถ้าเราต้องจ่ายตังค์เองนะสิ
ก็เลยเราก็เลยเอาเป็นประมาทร่วมแล้วก็ไปเสียค่าปรับอีก แต่ตำรวจก็สุดยอดเลยตำรวจก็บอกเออประมาทร่วมเนาะ
ตายลำบากเราอีก
เออรถอยู่ดีไม่ลำบากหรอกไอ้เรื่องนี้เนี่ย
หืม
แล้วแต่มันเนาะ
ไม่เขาจะว่าเรา
ว่าอะไรอ่ะ
จอดขวางเราก็ผิด
มันหลายอย่างว่ะ
วันนี้ต้องใช้อันเก่านะเนี่ย
ตอนที่ตอนที่พี่ว่าให้คนนั้นก็เหมือนพ่อใหญ่คนนั้นก็เหมือนกัน รู้ไหมนี่เสียงานเสียการไม่ได้ลุง ไม่พูดอะไรเลยสงสัยจะเอ๋อไปอีกยาวนานนะดูแล้ว
เออ
ว่าฝืนไปนั่นน่ะรถน่ะ
เออ
ฝืนคักอยู่แหละดูแล้ว พี่ยังฝืนขี่ไปโรงพักเนาะ ปีกนกยังหักเนาะ
ก็กลัวความผิดไงตัวเองเมาแล้วขับไง
นั่นแหละมันมันเยอะนะ ถ้าเมาแล้วขับ
เออทั้งติดคุกด้วยเสียเงินด้วย ก็ต้องหนีไว้ก่อน
อืม
ถ้าตำรวจมาก็เรื่องใหญ่ เพราะว่า
ไปอยู่บ้านก็ไปเจอนี่แหละงาน งานขึ้นอะไรขึ้นเมนนั่นน่ะ ขึ้นเมนใหม่แล้วนะ
อืม
ขึ้นเมนใหม่เราอ่ะ แล้วก็ เจองานศพ งานศพญาติเจ้าของ
สนิมเยอะ ไม่ค่อยยาก ปึ๊บสนิม เอาเอา
ตอกข้าว
เอาแปรง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
มันติดอะไรหรือเปล่า ตอกข้าวเลยตอกไป
จะตอบไงนะ ติดสนิมเลย
เนี่ยเอาค้อนตอกอันนี้ครับ
เออขัดแล้วกัน ให้ผมเอาไปคืนให้ผมจ่ายค่าน้ำมันอีก ใครจะเอาไปไม่เสียดายก็ขายลูก
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นพอกันเป็นห่วงรถ
เออเขาเป็นห่วงเขาก็มาถามอยู่ตลอดแหละพ่อกับแม่เขารถ
ก็เป็นห่วงจริงๆนะน่ะถามแต่เรื่องรถนี่แหละ
ห่วง ไม่สนใจแล้ว จัดการเอาเองเลย
แล้วแสงมันจะว่างให้ไหมวะแล้วมันจะไปได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดนะ โอ้มันไอ้เรื่องว่างมันไม่ว่างหรอกมันก็ทำงานของมันทุกวัน แล้วฝนเหตุมันทำโอ้มันทำของมันทุกวันไม่มีเวลาขนาดจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องต้องนัดมันเลย มันไม่ใช่มีว่างเวลาว่างนะ โอ้ยทำไงดีเรา
เพราะว่าเราบอกแล้ว ปั๊มแตกปั๊มรั่ว ไอ้ค่าซ่อมก็ยังไม่จ่ายเลย
ไอ้ว่าไม่กันแต่ว่าพี่น้อง ทางนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้อง
ไม่มาห้าหมื่นเลย
เหมือนกันพี่น้องอาศัยอะไรไม่ได้
อ่ะ อ๋อ อันนี้ นะ แน่แน่